เห็นไหมคะ เปิดมานี่
Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ถ้าวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตอ่ะนี่เลยเราซื้อสตรอเบอรี่มาเยอะมากนะคะนี่ ลูกอาจจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าหวานฉ่ำอย่างแน่นอน วันนี้นะเราก็จะมาทำเมนูง่ายๆเนาะกับ Papapha Cooking กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามไปดูกันเลย ตอนแรกนะคะ เราจะมาเตรียมสตรอเบอรี่ให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้กันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตอนทำตอนแรกก็ไม่ได้จะเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นแบบชูบูชิเบะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันต้องมีเทคนิคในการทำไว้แก มันตั้งแต่เทคนิคการหั่นแล้วอะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เราหั่นกลางเลยค่ะ กลางแบบนี้ให้กลางๆนะคะ เราก็ตัดตรงนี้ออกนิดนึงค่ะ แล้วก็เอามาประกบใส่กันค่ะ ถึงจะเป็นรูปหัวใจเห็นไหมทำแบบนี้ค่ะง่ายๆทำให้ครบตามที่เราต้องการที่จะทำเลยเนาะ นี่ค่ะเราก็ทำได้ประมาณนึงแล้วเนาะ Papapha จะเอาเป็นลูกใหญ่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทำอันนี้แค่นี้พอเนาะขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอาเราก็เอาช็อกโกแลตนะคะ กับ white choc เนาะมาละลายค่ะ นี่ค่ะพอเราทำการละลายช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอา white choc เนี่ยค่ะมาผสมสีแดงนะคะผสมอาหารสีแดงค่ะ ให้เขาเป็นออกสีแดงๆชมพูชมพูเอาไว้ราดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะพอเราผสมสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาหยอดใส่สตรอเบอรี่เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดแบบชิคชิคชิคแบบนี้กันเนาะอันนี้ Papapha ก็ไปชุบแบบกลมๆมาด้วยนะคะ แบบไม่หั่นเนาะทั้งลูกเลยค่ะ มีทั้งสองแบบเลย เราก็เอาช็อกโกแลตนะคะ มาใส่ถุงบีบค่ะ หรือว่าถุงแกงแล้วตัดตรงตรงเนี้ยตัดตรงก้นเขาออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดมาค่ะ รีดมารีดมาแบบนี้ ให้มาอยู่แค่ฝั่งเดียว ให้มันเหมือนถุงบีบวิปครีมนะคะ ตัดเป็นเส้นเล็กๆ ตรงนี้นิดเดียว นี่ค่ะ มันก็จะสามารถกำหนดได้เนาะว่าจะเป็นแบบเส้นเล็กเส้นใหญ่หรือว่าจะเป็นรูปร่างประมาณไหนนะคะ โอเค ค่ะพอเราหยอดทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นกันแล้วก็เอาออกมาชิมกันเลยทาดาตอนนี้นะคะสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคือว่าน่ากินมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกับวิปครีมด้วยนะคะว่าวันนี้นะจะอร่อยขนาดไหนก็จะใส่เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ sound นิดหน่อยเนาะจริงๆแล้วเป็นสอนทำอะค่ะใครจะเอาไปให้คนที่เรารักก็ได้หรือว่าจะทำกินเองที่บ้านในวันวาเลนไทน์เบาๆก็ได้เนาะถ้ายังไงเรามาเริ่มกินกันเลยเรามาลองกินเพียวๆก่อนเนาะ เอาอันนี้ก่อน อืม อร่อย เอาไม่ออก เรามาลองกินแบบหัวใจดูบ้างนะบีบ ว้าย อืม กินกับวิปครีมอร่อยมากค่ะทุกคน บีบอีก อืม อร่อย อืม มีความเป็นนมนมอ่ะ หัวใจ อืมอร่อยมาก อร่อย นี่ค่ะก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอร่อยมากๆเลยหรือว่าเราจะเอาไปใส่ถุงซิปนะคะแล้วก็ใส่กล่องนะคะเลือกอันที่สวยที่สุดเนาะใส่ถุงซิปลงไปค่ะใส่ถุงแก้วนะคะ พูดผิดพูดผิดมันก็จะแลดูมีราคาขึ้นมาเห็นไหมคะสวยเลยเราก็เอาสกอตเทปแปะหรือว่าตัดให้พอดีเนาะเราก็หากล่องมาใส่เนาะอันเดียวเลยก็ได้นะเพราะว่าเราทำจากใจนะคะหรือว่าจะใส่หลายๆอันเลยก็ได้เห็นไหมคะเปิดมานี่ นี่น่ารักอะ <laughs> ช็อกโกแลตติดฟัน <laughs> นี่ค่ะใส่เข้าไปสองอันก็ได้เห็นไหมอันไม่สวยก็เอาไว้ข้างหลัง นี่เดี๋ยวเราลองเปิดกันนะทาดา อันนั้นขึ้นไปอยู่ข้างบนดูเห็นไหมสวยไหมคะ สุดยอดไปเลยเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Sorry ass D J.